คือสนุกมากงานนี้ Campus Star ก็ คือทุกคนแบบต้อนรับอบอุ่นมากน่ารักมากทุกคนเลยใช่แล้วสนุกมาก
ใช่ รู้สึกแบบดีใจมาก ๆ เลยเนาะที่แบบทุก ๆ คนแบบมางานนี้แล้วก็มาเชียร์พวกเราด้วยครับผม
ใช่
แล้วก็ Campus Star ก็จัดแบบยิ่งใหญ่มาก ๆเลยผมเป็นเกียรติมาก
ใช่เป็นเกียรติมากเลย
ๆ จริง ๆ ครับ
ใช่ครับ
จริงๆเรามีการให้คำแนะนำเพื่อนๆข้างหลังเวทีไหม
เพื่อนๆข้างหลังเวทีให้คำแนะนำเหรอครับ
เออเพราะเราเป็นรุ่นพี่มาก่อน
จริง ๆ ก็แนะนำบนเวทีเลยใช
โอ้โห จริงๆ ใช่ก็
่
ก็เหมือนแบบ อ่าจริงๆเราเราเราก็ไม่ได้เป็นรุ่นพี่ขนาดนั้นหรอกแต่ก็แค่แบบเออเราเหมือนยังไงดีเราก็แบบเอออยากอยากให้คำแนะนำว่าเออก็อะไรที่ตั้งใจที่จะทำหรือพยายามอยู่เนี่ยก็ทำมันให้สำเร็จทำมันต่อไปอย่าอย่าอย่าถอยนะครับทำให้ทำมันให้สำเร็จก่อน
จริง ๆ สำหรับพวกเราก็ถือว่าเพิ่งเริ่มต้นเหมือนกันยังมีอะไรอีกหลาย
ใช่
ๆ อย่างเลยที่พวกเราก็แบบอยากจะเรียนรู้อยากจะพัฒนาตัวเองเนาะ ก็ สำหรับน้อง ๆ ทุกคนอะไรเงี้ย คือเราก็แบบเป็นกำลังใจให้ แล้วก็อยากจะให้แบบพัฒนาตัวเองไปเรื่อย ๆ ครับผม อยากหยุดพัฒนาครับ
วันนี้มาออกงานเป็นไงบ้างแฟนคลับก็มาแล้วป้ายไฟก็เพิ่งใช้ครั้งแรกใส่ถ่านแล้วด้วย
โห
<laughs>
คือน่ารักมากน่ารักมากทุกคนคือแบบอบอุ่นจริงๆ คือจริงๆแบบผมชอบอยู่แล้วเวลาแบบออกอีเวนต์แล้วแบบแฟนคลับมาแบบเป็นงานแบบงานเปิดอะไรเงี้ยแล้วทุกคนมาหาอะไรเงี้ยคือแบบน่ารักมากใช่
ใช่ ๆ ดีใจมาก ๆ ที่แบบทุก ๆ ครั้งที่เรามาออกงานอะไรเงี้ย แบบมีคนมาคอยแบบ support เราเนาะ แบบถือป้ายไฟมาเชียร์เรา ถ่ายรูปเรา tag เราในแบบ Social Media ด้วยอะไรเงี้ย แบบดีใจมาก
ใช่
ๆ จริง ๆ แบบ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก ๆ ขอบคุณมาก
เห็นเมื่อกี้เห็นป้ายไฟก็เราก็เจิมแล้วด้วยเซ็นแล้วเรียบร้อยแล้ว
ๆใชๆ
สวยมากสวยมากป้าย่ไฟสวยมาก
เป็นยังไงบ้าง แฟนคลับเขาพยายามมากในการที่จะว่าเออมารอทำสั่งทำให้เสร็จเพื่อจะรอวันนี้
คือแบบโอ้โหนับถือเลยอ่ะคือแบบคือทุกคนแบบตั้งตั้งใจมากอะไรเงี้ยตั้งตั้งใจทำมากแล้วก็ตั้งตั้งใจมาหาพวกเรามากก็ขอบคุณมากครับ
ใช่ ป้ายไฟสวยมาก
สวยมากสวยจริง
สวยมาก แบบทำป้ายไฟมาแบบให้ตัวใหญ่เลย แล้วก็แบบมีไฟวิ่งด้วย แบบเขาอยากให้เราเห็นจริง
ๆใช่
ๆ อะไรเงี้ย ก็แบบ
อลังการมาก
รู้สึก <chuckles> อลังการมาก ใช่
อยากให้พูดถึง อี พี ล่าสุดเป็นไงบ้างสรุปก็คือเป็นแฟนกันแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย อี พี ล่าสุดเหรอครับเออเหมือนก็ก็ก็เนยกำลังตามจีบทีอยู่เนี่ยแหละ
<chuckles>
ก็คือ จบจบด้วยที่กินไอติมกะทิใช่ไหมครับไอติมกะทิ
อืม
ก็คือเรื่องราวจะเป็นไงต่อถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเออแบบทีทีเริ่มแบบเริ่มรักเริ่มชอบเนยเนี่ยก็ตามดู อี พี สิบได้นะครับผมใช่
เรารู้สึกไงบ้างว่าที่เนยเลือกเราไม่เลือกพี่พายุ
ใช่ ที่ทีเลือกที่ทีเลือกเนยใช่ไหมก็ก็รู้สึกว่า
เลือกเนยเออ
รู้สึกว่าดีใจนะครับรู้สึกว่าอย่างเงี้ยแหละครับพ่อพระเอกอะครับ
<chuckles> เลือกแล้วเหรอ
<laughs> อะไรเลยอะไรเลย
เออ
ก็คือก็ดีใจดีใจดีใจใช่
<chuckles>
ที่ที่ทำตัวลำบากไหมเพราะว่าพี่พายุกับเนยเพราะหลายคนก็เชียร์อย่างว่าเพราะว่า
เพราะว่า
อา
พี่พายุก็แน่นอยู่
พายุ พายุเออพายุที
จริง ๆ ก็ ไม่ ไม่ลำบากเท่าไร เพราะว่าถ้าพูดถึงความสนิท อะไรเงี้ย เราก็ต้องสนิทกับเนยวัดภูมากกว่าอยู่แล้ว
อันนี้เหลืออีกกี่ อี พี จะจบ
อันนี้เลยสาม
อีกสาม อี พี ครับผม
อ่ะให้ฝากสาม อี พี ที่เหลือว่าเป็นยังไงบ้างมันจะมากกว่านี้ไหม
โอ้โฮ
โอเคโอ้โหสาม อี พีที่เหลือแต่ผมต้องบอกทุกคนไว้ก่อนว่าอ่า
อีกสามอี พี
อี พี สิบ สิบเอ็ด สิบสอง คือเราจะเลื่อนเวลาฉายจากห้าทุ่มกลายเป็นสี่ทุ่มสี่สิบห้าแล้วทางช่องสามนะครับ
อืม ใช่ครับผม แล้วก็ rerun นะครับยังอยู่ที่ เอ ไอ เอส Play แล้วก็ห้าทุ่มครึ่งเหมือนเดิมครับผม
ห้าทุ่มครึ่ง ใช่
มีอะไรฝากถึงแฟนคลับไหมว่าหลังจากนี้ตรุษจีนก็จะเจอเราอีกอาทิตย์หน้า
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็
ก็อีกสาม อี พี ผม ไม่อยาก spoil แต่บอกได้เลยว่าแบบยังมีเซอร์ไพรส์อีกมากมายเลยครับผมแล้วก็
ใช่คือ
บอกเลยว่าแบบ
คือแบบ
จิกหมอน
เอออีกสาม อี พี ที่เหลือคือทุกคนต้องอึ้งทุกคนต้องแบบ คือแบบจริงๆอ่ะคือมันมีเซอร์ไพรส์
เอ็นซี ดีไหมเอ็น ซี ดีไหม เอ็น ซี
อะไร
เอ็น love scene
อื มไม่รู้ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ไม่รู้เออลืมไปแล้วครับถ่ายนานแล้วอ่ะ
<laughs> แต่ก็บอกเลยว่ามีซึ้งแต่ก็ได้รอยยิ้มด้วยครับผม
ใช่ ครับผม
โอเค insert แป๊บนึงค่ะ